ท่านผู้ชมครับยังคงอยู่ในบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ นอกจาก Challenger Hall หนึ่งถึงสาม ครับสำหรับ Active Zone Hall สี่ ที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับ ยังมีในเรื่องของการจัดแสดงเกิดขึ้นอยู่ Hall สี่ นั้นผุดขึ้นมาด้วยที่มีการจัดแสดงภายในทั้งรถยนต์มือสอง ทั้งแฟชั่นก็มีนะ รวมไปถึงกับในเรื่องของงานที่เป็นงานแสดงอะไหล่จากประเทศจีนครับ และยิ่งน่าสนใจไปกว่านั้น สายมูไม่ควรพลาดกับ การที่สายมูมารวมตัวกันนะฮะ ดูดวงดูป้ายทะเบียนรถยนต์นะ แม้กระทั่งเอาพระมาแลกรถ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น ไปดูกันครับข้างในมีอะไรบ้างครับ เข้ามาปุ๊บก็เจอปั๊บครับกับในเรื่องของรถยนต์คุณภาพนะ Millennium Auto เขาได้นำรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับในส่วนของรถใช้แล้วเนี่ยนะฮะรถผู้บริหารเนี่ยมาจัดแสดงหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวครับ ทั้งในส่วนของซีรีส์สาม เอ่อในส่วนของ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม มีมาให้ครบนะ แล้วก็มีแคมเปญเฉพาะงานนี้ด้วย ทั้ง gift card จากเซ็นทรัลประกันภัยชั้นหนึ่งก็ฟรีนะครับ และอื่นๆอีกมากมาย ลองเข้ามาดูกับ บี เอ็ม Used Car จาก Millennium Auto ครับ ในขณะที่บางกอกมอเตอร์โชว์กำลังขับเคลื่อนไปนะครับ ภายในของ Active Hall สี่ นั้นเนี่ยก็จะมีอีกงานหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งเป็นงานจัดแสดงอะไหล่จากจีนนะ อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังผมครับ อะไรที่เป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปแล้วนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ สายมูไม่ควรพลาด และด้านหลังผมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ทั้ง พระพุทธรูปนะครับที่ปั้นมานะฮะ ก็มาจัดแสดงแล้วก็พร้อมกับให้ ผู้ที่ชื่นชอบนะ มาเช่ากันได้ที่งานนี้นะ ส่วนหนึ่งของทางสายมูเขา รถซิ่งมาแล้วนะฮะ เอ อี แปดหก มือสองนะครับ เป็นยูสคาร์รวมไปถึงด้านข้าง ตำนานออฟโรดไซส์มินิอย่างจินนี่อีกหลายคันเลยครับ คุณผู้ชมครับ ประชากรจินนี่เนี่ยในไทยก็ เยอะอยู่นะ เป็นร้อยๆคันเหมือนกัน อยากได้ของแต่ง รูปแบบหลากหลายเลยนะครับ มาดูตรงนี้ได้ หลากหลายสำนักแต่งของจินนี่เขามา จัดแสดงนะ พร้อมจำหน่ายด้วย คุณผู้ชมครับ ข้างหลังของ Active Hall สี่ นะ จะมีโซนอาหารด้วยนะครับ ก่อนถึงโซนอาหารมาสะดุดตาตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็น run bike เป็นลานที่ให้เด็กๆมาสนุกสนานกับ รูปแบบคล้ายๆของจักรยานนะฮะ มาซิ่งกันในสนามแข่งแบบนี้ได้ก็มีกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับมาดูตามรอบของเขาแล้วก็พาลูกๆพาหลานๆมา แข่งใน กลางปีรันไบค์ ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยนะครับตรงเนี้ยสำหรับผู้ที่เข้าชมงานนะมาชิงโชคในเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะครับ เจ็ดหมื่น บาทเลย อยู่ตรงนี้ฮะในส่วนของ Special Activity by กลางปีครับ นี่ครับในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะท่านผู้ชมที่ชอบอัปเกรดที่ชอบเสริมสวยที่ชอบแต่งหล่อให้กับรถคันรักนะฮะล้อแม็กก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับ ลวดลายมากมายหลากหลายขนาด อยู่ที่นี่เลยฮะลองเข้ามาดูครับ หาเลขทะเบียนสวยๆเลขตัวไหนอยู่นะลองมาดูที่นี่นะครับ ทั้งเลขตองเลขโฟ เลขสวยๆตามใจตามเจ้าของรถ ตามลูกค้าก็เข้ามาหาดูได้ครับ หลากหลายกิจกรรมหลากหลายเรื่องราวเกิดขึ้นที่ Active Zone Hall สี่ ตรงนี้นะฮะ รถ แลกเงิน ไปจนถึงกระเป๋าแลกเงินก็มีนะครับนอกจากนี้ก็ไม่น่าเชื่อแต่มันก็เป็นไปแล้วสำหรับ สายมูเตลูนะครับในส่วนของ Active Zone Hall สี่ ตรงนี้จะมีโซนมูเตลูซึ่ง หมอดูชื่อดังต่างๆมากมายครับหมอลักษณ์เอ่ยนะฮะรวมไปถึงกับกูรูพระชื่อดังเอาพระมาประเมินก็ได้นะครับกูรูชื่อดังต่างๆเนี่ยที่เขาเข้ามาในงานตรงนี้นะฮะ ก็สามารถตรวจสอบพระแท้หรือไม่แท้ได้นะครับลองเข้ามาดูกับทางสายมูเตลูนะทะเบียนนะครับก็ดูดวงจากเลขทะเบียนได้รวมไปถึง ทะเบียนสวยๆเลขสวยๆก็มีจำหน่ายในงานนี้ครับ อย่างที่บอกครับบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นี้นะฮะไม่ได้มีแค่รถยนต์รถจักรยานยนต์ หรืออุปกรณ์เกี่ยวเนื่องนะครับมูเตลูก็มีทะเบียนสวยๆที่ผมนำเสนอไปก็มีรถมือสองชุดแต่งต่างๆหลากหลายสำนักก็มีนะครับรวมไปถึงกับในเรื่องของจัดแสดงในเรื่องชิ้นส่วนอะไหล่จากจีนก็มีอยู่ใน Active Hall สี่ ตรงนี้นะฮะ สำหรับ Active Hall สี่ นะครับจะดำเนินการควบคู่ไปพร้อมกับ Motor Show เลยฮะหมดการจัดแสดงวันที่ หก เมษายนนี้นะพลาดไม่ได้ลองเข้ามาดูสำหรับผู้ที่ชื่นชอบอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์มือสองสายมูเตลูรวมถึงอื่นๆที่กล่าวไว้ครับ